ล่อยได้หมดก็ดีนะคะ มันก็เหมือนทางพระก็เข้าทางพระทางธรรมว่าปล่อยวางทุกเรื่องหมดแล้วนะคะ ไม่โกรธไม่เครียดไม่แค้นใคร แต่บางบางคนก็ยังมีอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะ เราไม่ได้เข้าทางธรรมมากจ๋าขนาดนั้น เรายังเป็นคนยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งธรรมดานะคะ ที่ยังมีรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นคุณไม่แปลกที่คุณไม่ได้ปล่อยวางนะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนแปลก แค่คุณไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนในคำพูดในการกระทำของคุณ ไม่ไปเบียดเบียนเขาแค่นั้นก็ถือว่าคุณเป็นคนดีแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องดีมาก เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปอวยพรใคร เราไม่จำเป็นต้องไปปากหวานหรือไปทำอะไรมากนะคะ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ อ่ะ เราจะมาเริ่มกันให้เริ่มนะคะสี่เด็กด้วยกันนะ หาสมุดสมุดไม่เจอ อ่ะ โอเค ดูความเบลอร์ของหมอ อ่ะ เด็กที่หนึ่งเราจะใช้นี้พูดกันนอกเรื่อง นี่เด็กที่สองนะคะ อันนี้เด็กที่สามคือต้องรีบอัดก่อน เพราะอะไร เพราะว่าอากาศมันร้อน เมื่อวานก็ซักผ้าจนมือหงิกเลย ผ้าเราผ้าลูกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าไปปั่นแล้วคือเนื้อผ้าพังนะคะ ก็เลยต้อง นี่แหละนะคะ ต้องซักมือ ไปดูวันนี้ก็เดี๋ยวเล็บก็ยังไม่ตัดนะคะ ไม่มีเวลาเลย อยู่บ้านยังไงเล็บไม่ตัด เนี่ยนะคะ ค่อยๆแบบหักไปทีละนิ้วทีละเล็บ อ่ะ คุณนึกถึงคนที่เทคุณไปนะคะ ลืมบอกนี่ค่ะ เด็กที่หนึ่งดูอีกที เผื่อไม่ทัน เด็กที่สองนะคะ เด็กที่สามนะคะ คนที่เทคุณไปแล้วไปเลือกพบเส้นทางความรักครั้งใหม่เนี่ย เขามองคุณกลับมาและเป็นยังไงบ้างนะคะ Pick a card วันนี้นะ Pick a card และอีกอย่างหมอก็เป็นหวัดวนเวียนมากเลยนะคะ เราก็เกือบที่จะ ไม่ได้อัดคลิปหลายวันแล้วนะคะ จากที่เจ็บคอไป คลิปล่าสุดเนาะ เริ่มที่เด็กแรกนะคะ มาดูกันว่าเด็กแรกคุณจะ ได้พลังงานแบบไหน จากความคิดความรู้สึกของคนนั้น คุณจะได้พลังงานแบบไหน ตอนนี้หมอมีปัญหากับการที่แบบชอบงอหลังแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกเสียนะคะ หลังค่อมนะ เห็นคนที่เคยเดินหลังยืดหลังตรงนี่อิจฉาเขามากเลย เขาดูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่สวย มันทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นนะคะ อันนี้ก็งอตั้งแต่เล็ก นะคะ จน โดนคนในครอบครัวเนี่ยแซว มีค่อมเดินก็ขากลางขาทาง ไม่มีอะไรดีเลย ตอนนี้ยิ่งแย่ไปใหญ่นะคะ มีปัญหาสุขภาพเข้ามาอีกเนี่ย คนเราเห็นไหม ถ้าคิดว่า ปมด้อยของเรามันคือความไม่สมบูรณ์ มันคือความที่เราแบบน่าฆ่าตัวตายมากนะ งานเงินก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย เพราะฉะนั้น แฟนก็ไม่ได้มีกับเขา เพราะฉะนั้นมันก็เลย ถ้าเราคิดในแง่ ที่แย่มันก็แย่นะคะ ถ้าคิดในแง่ดีก็ดี แล้วก็แบบเออไม่เป็นไรชีวิตมันก็แค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว เราอย่าไปซีเรียสนะคะ เออไม่สวยก็เป็นไรก็ตัวฉันนะ ไม่รวยก็เป็นไรก็ตัวฉันอีกนะคะ แล้วเป็นไงแก่ก็ตัวฉันอีกหรือคุณไม่เคยแก่ใช่ไหมเออชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ซีถ้าเราไม่ซีเรื่องอะไรมันก็ไม่ซีนะคะ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ความทุกข์ความทุกข์ก็อยู่ที่ความคิดนะ และการกระทำ ห้าไม้ขึ้นมาเชียวนะคะ นี่มันตกมาหลายอันหมอไม่เอา บางครั้งเราก็ไม่ได้ perfect นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราไม่ควรที่จะ เกลียด เราควรจะเป็นคน คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายที่รักตัวเอง เราไม่ควรจะเป็นคนสุดท้ายที่เหยียบย่ำตัวเองนะคะ Nine of Chalice ห้าไม้คุณอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับใครบางคน คนรอบข้าง เขามองเขามองนะ คุณอาจจะมีการโพสต์อะไรบางอย่างแล้วเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะมีปัญหา นะ กับคนรอบตัวกับเพื่อนร่วมงานกับ สังคมหรือกับใครบางคน